ทางด้านของพลโท บุญสิน พาดกลางนะคะที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกอดีตแม่ทัพภาคที่สองค่ะก็ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับปราสาทคนานะคะแล้วก็ท่าทีของแม่ทัพคนใหม่ค่ะ ที่ศูนย์ฝึกมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทบุญสิน พาดกลางที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกอดีตแม่ทัพภาคที่สองเดินทางมาบรรยายเกี่ยวกับความสำคัญของอธิปไตยและปลูกฝังความรักชาติให้แก่นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่งถึงห้า ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะครูอาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษาวิชาทหารทั้งชายและหญิงรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยแปด นายเข้าร่วมค่ะ ทางด้านของพลโทบุญสิน พาดกลางนะคะที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกอดีตแม่ทัพภาคที่สองได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะเกี่ยวกับปราสาทคนาบางอย่างนะคะทางด้านของพลโทวีรยุทธ์แม่ทัพคนใหม่อาจพูดถึงในส่วนของหลักการไว้ก่อนขั้นต้นต่อไปนะคะก็จะได้มีการไปพิสูจน์ความจริงนะคะว่าจะรีบออกมายืนยันให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าปราสาทอยู่ที่ใดและจะดำเนินการอย่างไรต่อขณะนี้นะคะได้ยืนยันแล้วว่าปราสาทคนาเป็นของไทยก็จะต้องเป็นหน้าที่ของทางกองทัพกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะที่จะดำเนินการต่อตนเองมั่นใจว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนั้นๆอยู่ซึ่งพี่น้องประชาชนก็ยังคงคอยดูอยู่นะคะว่าแล้วก็คาดการณ์ค่ะว่าความชัดเจนในเร็วๆนี้อาจจะคล้ายๆกับภูมะเขือคิดว่าไม่เป็นเรื่องยากนะคะขึ้นอยู่กับการเจรจาว่าจะยินยอมหรือไม่แล้วก็ตนเองนะคะก็คิดว่าผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็แม่ทัพภาค แม่ทัพนะคะก็จะได้มีการหาวิธีในการจัดการแก้ไขปัญหานี้โดยเร็วเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจค่ะการทำงานของแม่ทัพคนใหม่นะคะก็เหมือนกันกับตนเนื่องจากว่าท่านเพิ่งจะมารับตำแหน่งนะคะการชี้แจงของท่านจึงจะพูดในหลักของการครอบครอบคลุมไปในทางที่เป็นภาพกว้างนะคะ คำพูดบางคำหรือว่าคำพูดบางอย่างอาจจะทำให้พี่น้องคิดไปอีกทางด้านหนึ่งอย่างไรก็ตามนะคะตรงนี้ท่านก็คงจะออกมาชี้แจงเพิ่มเติมแล้วก็รีบทำพื้นที่ตรงนี้ให้ชัดเจนและดำเนินการให้รวดเร็วเป็นไปตามขั้นตอนและแนวทางเหมือนกันกับที่พื้นที่อื่นๆนั่นเองค่ะ